สวัสดีค่ะ BLACKPINK Update How You Like That กลายเป็นเพลงแรกของศิลปินหญิง K-pop ที่มียอดสตรีมถึง เจ็ดร้อย ล้านบน Spotify เรียกได้ว่ายังคงความปังทำสถิติอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับสาวๆ BLACKPINK ล่าสุดกับการสร้างผลงานที่น่าภูมิใจอีกครั้งบน Spotify ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาโดยเพลง How You Like That ของ BLACKPINK กลายเป็นซิงเกิลแรกของศิลปินหญิง K-pop ที่สามารถมียอดสตรีมถึง เจ็ดร้อย ล้านครั้งบน Spotify ได้สำเร็จ โดยใช้เวลาเพียง สอง ปี สี่ เดือน สอง สัปดาห์เท่านั้น นับตั้งแต่ปล่อยผลงานออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความปังผลงานเพลง How You Like That ที่ยังปังไม่ไหว ขณะเดียวกันค่ะในตอนนี้สาวๆ BLACKPINK ก็กำลังทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วโลก เพื่อนๆก็อย่าลืมส่งกำลังใจเข้ามาส่องพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ